ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตอน หลวงปู่สวงจำวัดทั่วจักรวาล เรื่องราวของหลวงปู่สวง พระอริยสงฆ์ผู้พิสดาร ที่อยู่เหนือกาลเวลา มีท่านหนึ่ง ได้เคยถามหลวงปู่ฤทธิ์ รัตนโชโต อดีตเจ้าอาวาส วัดชลประทานราชดำริว่า หลวงปู่ รู้จักกับหลวงปู่สวงแห่งท้องทุ่งศรีสะเกษหรือเปล่าครับ หลวงปู่ฤทธิ์ก็บอกว่ารู้จัก และก็รู้จักมานานแล้ว เมื่อคราวที่หลวงปู่ฤทธิ์ ทำบุญวางศิลาฤกษ์ สร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ที่วัดชลประทานราชดำริ หลวงปู่สวงท่านก็มา เวลาที่หลวงปู่สวงมา ท่านก็มาของท่านเอง โดยที่ไม่มีใครรู้ว่า หลวงปู่สวงมาเมื่อไหร่ มารู้อีกทีก็ตอนที่เห็นหลวงปู่สวงแล้ว เวลาหลวงปู่สวงจะไป ท่านก็จะไปของท่านเอง โดยเดินออกไปทางป่าทางด้านโน้นอยู่ทางด้านหน้าศาลาเป็นป่ากว้าง มีน้ำท่วมขังเล็กน้อย หลวงปู่สวงเดินตรงไป พอมองตามหลวงปู่ไป ก็จะเห็นฝูงสัตว์เดินตามหลวงปู่สวงเป็นพรวน แล้วสักพัก หลวงปู่สวงก็หายไป หลวงปู่ฤทธิ์ท่านยังพูดอีกว่า เรื่องราวของหลวงปู่สวง พูดไปแล้วมันก็เหมือนกับนิยาย เป็นเรื่องเหลือเชื่อ ใครที่ไม่เชื่อ ก็จะหาว่าเราแต่งเรื่องขึ้น แต่หลวงปู่สวงก็มีตัวตนจริงๆหลวงพ่อได้เจอกับหลวงปู่เมื่อหลายสิบปีก่อน ได้พบเห็นหลวงปู่สวงในตอนนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นท่านเหมือนเดิม แต่ตัวของหลวงปู่นี่สิ แก่ลงไปทุกวันทุกวันทุกปี ตอนนี้ก็อายุแปดสิบสองแล้ว แต่หลวงปู่สวงท่านก็อยู่ของท่านอย่างนั้น ส่วนเรื่องของอายุของหลวงปู่สวงนั้น หลวงปู่ฤทธิ์ท่านก็บอกว่า ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ สถานที่จำวัด เมื่อตอนที่พบกับหลวงปู่สวง ก็คือกระท่อมเฝ้านากลางท้องทุ่งริมถนนหมู่บ้านละลมสะเดา ชายแดนด้านกัมพูชา เป็นกระท่อมยกพื้นสูง มุงหลังคา ด้วยไม้กระดานเก่าๆกันลมกันฝนไม่ค่อยจะได้ ในวันนั้นหลวงปู่สวงท่านนอนอยู่ ในกระท่อม มีชายชราผมขาวนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆคอยบีบคอยนวดให้กับหลวงปู่สวง แล้วที่บริเวณนอกกระท่อม เห็นมีชายหญิงชาวบ้านสี่ห้าคน นั่งคุยกันอยู่ คงจะเป็นชาวบ้านแถวย่านนั้น มองดูตรงข้างฝากระท่อม มีว่าวตัวใหญ่เหน็บอยู่ข้างฝาหนึ่งตัว มีเตาเล็กๆและหม้อหุงข้าวเก่าๆวางอยู่หนึ่งชุด แล้วก็ยังมีถังใส่น้ำขุ่นๆเข้าใจว่าคงจะตักมาจากหนองน้ำกลางทุ่ง ที่อยู่ใกล้ๆหน้ากระท่อมหลวงปู่สวง จะมีแคร่ไม้ยาวสำหรับนั่ง พวกเราทุกคนเข้าไปกราบท่าน พอท่านเห็นท่านก็ลุกขึ้นมา แต่ท่านไม่พูดไม่จาอะไร ในปากของท่านก็เคี้ยวใบพลูสดอยู่ตลอดเวลา สักพักก็มีคนถามหลวงปู่สวงว่า หลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้ว ท่านก็ตอบเป็นภาษาส่วย ซึ่งทุกคนที่ไปจากกรุงเทพ ก็ฟังไม่เข้าใจ แต่พระที่อยู่ที่ศรีสะเกษ แปลให้พวกเราฟังมีใจความว่า เรื่องของอดีตลืมไปหมดแล้ว ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ เขาเรียกเราว่าปู่สวง ก็ปู่สวง ชื่อเสียงมันก็ไม่ใช่เป็นตัวของเรา จะเรียกยังไงก็ได้ ถ้าเราจะมาคิดกันอีกด้านหนึ่ง มันก็เหมือนกับว่า ท่านได้สอนธรรมะชั้นสูงให้กับพวกเรา ให้รู้ว่า ให้มีแต่ปัจจุบัน เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันได้ผ่านไปแล้ว มันเป็นเรื่องของสมมุติทั้งนั้น สำหรับว่าวตัวใหญ่ที่เหน็บเอาไว้ที่ข้างฝากระท่อม ก็เป็นสิ่งที่สะดุดใจของทุกคนที่ไปเห็น จึงพากันไปไต่ถามชาวบ้าน ที่มาเฝ้าดูแลหลวงปู่สวง ชาวบ้านบอกว่า หลวงปู่ท่านชอบเล่นว่าว ตอนหน้าแล้งพวกชาวบ้านแม้กระทั่งเด็กและผู้ใหญ่ จะไปเล่นว่าวกันที่กลางทุ่ง หลวงปู่สวง ท่านจะนั่งดูยิ้มไปหัวเราะไป ด้วยความชอบอกชอบใจ ที่เห็นว่าวทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า บางคนยังเล่าว่า บางครั้งหลวงปู่สวงท่านหายไป แล้วว่าว ตัวที่เหน็บอยู่ก็หายไปด้วย แต่ถ้าหากว่าเมื่อเห็นว่าวเหน็บอยู่ที่กระท่อม นั่นก็คือ หลวงปู่ท่าน จะต้องอยู่ที่กระท่อมอย่างแน่นอน ผมก็เลยถามว่า เวลาหลวงปู่สวงท่านจะออกไปไหน ทำไมคนที่เฝ้าอยู่ไม่รู้ พวกเขาก็บอกว่า มาดูแลหลวงปู่สวงเฉพาะตอนกลางวัน พอกลางคืนต่างคนก็ต่างกลับบ้าน ในกระท่อม ก็จะมีแต่หลวงปู่สวงอยู่เพียงรูปเดียว เมื่อหลวงปู่สวงหายไปไหน จึงไม่มีใครรู้ ชาวบ้านบางคนถึงก็บอกว่า หลวงปู่สวง บินไปพร้อมกับว่าว ส่วนเรื่องที่หลวงปู่สวงชอบดูไก่ชนนั้นก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่ามีบ่อยครั้งที่มีการชนไก่ ก็จะเห็นหลวงปู่สวงไปนั่งดูอยู่ด้วย แล้วท่านก็จะหัวเราะชอบใจ ตบมือตบไม้เชียร์ไก่ก็ยังมี การที่มีคนส่วนใหญ่ไปหาหลวงปู่สวง มักจะเป็นเรื่องของตัวเลข เพื่อเอาไปแทงหวย ยิ่งใกล้วันที่หวยจะออก ก็จะมีรถจอดเป็นแถวหลายสิบคัน บางคันมาก่อนก็ได้จอดเรียงรายอยู่ใกล้ๆกับกระท่อม ที่หลวงปู่สวงจำวัด ถ้าใครได้ยินหรือว่าได้ฟังว่าหลวงปู่สวงทำอะไร จะตีออกมาเป็นตัวเลข พวกเขาจะคิดกันไปต่างๆนานา บางคนก็ถูก บางคนก็ไม่ถูก มีคนเล่าให้ฟังว่า คนที่ถูกหวยได้เงินจำนวนมากๆหลายราย นำเงินสดไปถวายหลวงปู่ ท่านก็หยิบขึ้นมาดู แล้วก็โยนเข้ารกเข้าพงไปทั้งปึก คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปหา แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ทั้งๆที่เป็นเงินจำนวนไม่ใช่น้อย มีบางครั้ง ที่มีผู้นำเงินไปถวายหลวงปู่สวง เวลาที่เขากลับ หลวงปู่สวงท่านก็จะขออาศัยนั่งรถเข้าไปด้วย เมื่อรถแล่นไปตามถนนที่มีผู้คนมากๆหลวงปู่ท่านก็จะเอาเงินที่พวกเขาถวายออกมา โปรยไปตามถนนที่รถวิ่ง ให้กับผู้คนที่ยากจน นับเป็นที่ร่ำลือและฮือฮากันมาก อยู่ในสมัยที่มีสงครามช่วงชิงอำนาจของเขมรยังรุนแรงอยู่ ก็มีผู้คนอพยพมาตามแนวชายแดนเป็นจำนวนมาก มีคนเล่าว่าหลวงปู่สวง ท่านจะเปลี่ยนเป็นนุ่งขาวห่มขาว ขอไปรับ ผู้ที่อพยพเข้ามาทางชายแดน จุดที่หลวงปู่สวงออกไปรับผู้ที่อพยพ ก็มักจะปลอดภัย และรอดพ้นจากการติดตามของทหารเขมร บางวัน หลวงปู่สวง ก็จะเอาผ้าสีขาวปักเป็นธงเอาไว้ในที่สูงให้เห็นกันอย่างชัดเจน ชาวเขมรที่อพยพ ก็จะไปอยู่กันตรงที่หลวงปู่ปักธงสีขาวเอาไว้ ผู้คนที่อพยพมาอยู่ตรงที่หลวงปู่สวงปักผ้าขาวเอาไว้ ก็จะปลอดภัย นับถอยหลังจากที่สงครามการช่วงชิงอำนาจของเขมรสิ้นสุดลง หลวงปู่สวง ก็พักอยู่ที่กระท่อมปลายนา แถบชายแดนเขมรแถวอำเภอขุขันธ์ ในเวลากลางวัน ก็จะมีชาวบ้านแถวนั้น มาขออยู่ดูแลปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่ ส่วนเวลากลางคืน หลวงปู่สวงก็จะอยู่ของท่านรูปเดียว บางครั้งหลวงปู่ก็จะหายไป นานๆถึงจะกลับมา เมื่อมีผู้คนเดินทางไปหาหลวงปู่สวง เขาก็จะถามร้านค้า ที่อยู่ตรงปากทางเข้าบ้านละลมสะเดา ว่าหลวงปู่สวงอยู่หรือไม่อยู่ ถ้าหลวงปู่สวงอยู่ เขาก็จะบอกว่า หลวงปู่กลับมาแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วทุกคนก็จะเข้าไปหาหลวงปู่ที่กระท่อมปลายนา เคยมีคนนิมนต์หลวงปู่ไปเจิมร้าน วันเปิดร้านทำบุญขึ้นบ้านใหม่ อย่างเช่นปั๊มปตท.ปากทางเข้าอำเภอคูขัน ใครแวะไป ก็จะเห็นรูปหลวงปู่สวงติดเอาไว้ในร้าน ทั้งยังมีข้อความใต้ภาพว่า หลวงปู่สวง อายุห้าร้อยปี จำวัดทั่วจักรวาล ทางเจ้าของปั๊มได้นิมนต์หลวงปู่สวงมาเปิดปั๊มให้ และปั๊มน้ำมันนี้กิจการก็รุ่งเรืองมาโดยตลอด จนเป็นปั๊มใหญ่ ดังที่ได้เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ เรื่องราวของการเปิดป้ายร้านค้า ชาวบ้านผู้หนึ่งที่เฝ้าดูแลหลวงปู่สวงเล่าให้ฟังว่า มีร้านค้าเปิดใหม่แถวนั้น ได้นิมนต์หลวงปู่สวงให้มาเปิดร้าน พอท่านสวดมนต์และฉันอาหารเสร็จ หลวงปู่ก็เดินออกมาที่หน้าร้านด้านนอก แล้วถลกจีวร ยืนฉี่ที่หน้าร้าน เจ้าของร้านพอเห็นเข้า ก็รีบเข้าไปเอามือรองฉี่ของหลวงปู่ แล้วก็สะบัดไปทั่วหน้าร้าน เจ้าของร้านที่เอามือมาลองฉี่เล่าให้ฟังภายหลังว่า ฉี่ของหลวงปู่สวง แทนที่จะร้อนหรือว่าอุ่นๆที่มือ แต่ฉี่ของหลวงปู่ กลับเย็นเหมือนน้ำแข็ง และเมื่อหวยออก งวดนั้น หมายเลขร้านค้าดังกล่าว ตรงกับเลขของหวยที่ออกพอดี หลายคนที่อยู่ในที่นั้นก็เลยมีโชครวยไปตามๆกัน มีบางรายที่ได้นิมนต์หลวงปู่สวงให้มาสวดมนต์เย็นขึ้นบ้านใหม่ ร่วมกับพระสงฆ์ที่มาจากที่อื่น เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว หลวงปู่สวงท่านก็จะลุกมาที่กลางบ้าน แล้วถ่ายหนักอย่างหน้าตาเฉย ส่วนใหญ่เจ้าของบ้านจะรู้ทัน รีบเอามือละเลงอึของหลวงปู่จนทั่วบ้าน เพราะเขารู้กันว่า อึของหลวงปู่สวงไม่เหม็น มีแต่กลิ่นหอมคล้ายๆน้ำผึ้ง พฤติกรรมแปลกๆของหลวงปู่สวง บางคนที่ไม่รู้ก็จะหาว่าหลวงปู่สวงบ้าๆบอๆบางคนก็บอกว่า หลวงปู่สวง คือพระผู้อยู่เหนือโลก บางคนเล่าให้ฟังอีกว่า ถ้าหลวงปู่สวงท่านจะไปไหนในเวลากลางวัน หลวงปู่ก็จะขอโดยสารรถไปดื้อๆและก็ไม่มีรถคันไหนปฏิเสธหลวงปู่ และถ้าหากว่ารถคันใดปฏิเสธหลวงปู่ ไม่ยอมให้หลวงปู่ไปด้วย รถคันนั้นเครื่องยนต์ก็จะดับบ้างติดบ้าง หรือไม่ก็ยางแตกขับไปไหนไม่ได้ ดังนั้นเวลาที่หลวงปู่สวงต้องการที่จะโดยสารรถคันไหนไป จึงไม่มีใครกล้าที่จะปฏิเสธ บางรายก็บอกว่า เมื่อหลวงปู่นั่งรถไปแล้ว ก็จะให้คนขับ ขับไปเรื่อยๆถ้าหลวงปู่อยากจะให้หยุดส่งท่านตรงไหน หลวงปู่ก็จะให้จอดลงตรงนั้น แล้วหลวงปู่ก็จะเดินหายไปเฉยๆ ไม่มีใครรู้ว่า หลวงปู่ไปทำอะไรที่ไหน บางคนก็บอกว่า หลวงปู่กลับไปจำวัดที่กระท่อมปลายนากลางทุ่งละลมสะเดา แต่บางครั้ง หลวงปู่ก็หายไปนานๆแล้วก็หลายวัน แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าหลวงปู่ไปไหน จึงได้มีบางคน ที่ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ไปไหนมา แต่หลวงปู่ก็ไม่ตอบ จึงไม่มีใครรู้เลยว่า หลวงปู่หายไปไหน ชาวโลกในขณะนี้ กำลังจดจำรอยยิ้มของหลวงปู่สวง ผู้ได้รับการขนามสมญานามว่า ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง และเพราะเหตุใด หลวงปู่สวง จึงเป็นที่ศรัทธาของคนจำนวนมาก และคนเหล่านั้น กำลังมุ่งเข้ามาศึกษาเรื่องราวประวัติของท่าน จนบัดนี้ ได้กลายเป็นตำนาน ที่เล่าขานกันอย่างไม่จบสิ้น แม้ว่าหลวงปู่สวง จะได้ละสังขารไปแล้ว เมื่อวันที่แปดกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ตาม ถ้ารวมระยะเวลากว่า ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว คิดว่า คงไม่ใช่เพียงแค่รอยยิ้มหลวงปู่สวงเท่านั้น ที่ปรากฏอยู่ในภาพ ที่ทำให้คนทั้งหลายจดจำท่านได้ แต่คงเป็นเพราะปฏิปทา จริยวัตรของหลวงปู่ ที่ทำให้คนจดจำหลวงปู่ และหลวงปู่สวง ยังเป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อเหล่าสรรพสัตว์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดา หรือสัตว์เดรัจฉาน หลวงปู่คอยช่วยเหลือเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ทั้งทางกายทางใจมามากต่อมาก และที่สำคัญ หลวงปู่เป็นที่พึ่งให้กับคนป่วย และคนเหล่านั้นก็หายป่วย ประหนึ่งว่าได้ชีวิตใหม่ ได้รอยยิ้มแห่งสันติสุข รอยยิ้มแห่งผาสุกขึ้นมาใหม่ นี่ล่ะ หลวงปู่สวง มหามุนีเทพดาบส จำวัดทั่วจักรวาล ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย อิริเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ